ไป โอ้ <laughs> เฮ้ย ต้องกระตุ้นด้วยเสียงเว้ย เฮ้ย 13 แล้วเว้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Ragnarok V Return อีกแล้ว นี่เราจะมาส่องว่า top server เนี่ยเขาเล่นอาชีพอะไรกันและของที่เขาสวมใส่หรือว่า status ที่เขาอัพเนี่ยเป็นยังไงกันนะ เริ่มดูกันเลยที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเป็น Rogue อะที่หนึ่งอุ้ยเขาอัพไม่ได้อัพแบบว่าทางใดทางเดียวสุดค้าๆกันไปอะอาวุธบวก24ทั้งตัวนะคนนี้เรามาดู status กันหน่อย attack 1,200ตีไว2.86ผมนี่ผม attack 300เอง แสดงว่าตีบวกนี่น่าจะมีผลเยอะเนี่ยว่า status เขาก็ไม่ได้อัพอะไรมากมาย มาส่องดูอะอาวุธบวก24ใส่เป็นธาตุ holy นะชานโอ้ AGI 14 เยอะอยู่เนี่ยเขาใส่การ์ดสีม่วงนะการ์ดโคตรดีอ่ะต่อมาไม่มีการ์ดอะไรกางเกงเขาก็ใส่การ์ดเพิ่ม attack ด้วยไปอันดับที่2กันดีกว่า wizard นี่เหมือนจะเยอะนะครับเพื่อน wizard เยอะจัด wizard กับธนูอ่ะคนนี้เขาอัพ INT ล้วนเลยนะ MATK เขา1,200มันบอกเหมือนกัน แต่ละคนน่าจะกดยา buff อยู่นะเนี่ยบวกเขาบวก16ที่เหลือก็บวก8ทั้งตัว ผมงงอยู่ว่ามันขึ้นไป1,200ได้ไง ไปที่เลเวลหรือเปล่า ต่อมาอันดับ3อันดับ3ก็ Rogue อีกแล้ว Rogue เนี่ยติด meta แล้วเนี่ยอุ้ยคน ATK 1,500อาวุธบวก30โอ้ย สุดนะ สุดเปิด Open Beta มาเนี่ยคนนี้น่าจะ top แน่เลย มาส่องอาชีพอื่นกันบ้างดีกว่า นี่ blacksmith status ส่วนใหญ่เขาไม่ได้อัพแบบว่าทางในทางเดียวสุดนะ ถ้าไม่ใช่พวกแบบ wizard เนี่ย ถ้าเป็นพวก wizard เนี่ยเขาจะถ้าเป็นพวก wizard เนี่ยเขาก็จะอัพแบบ INT หมดเลย เพราะว่าค่าอื่นมันไม่ค่อยได้ใช้นะ อันนี้มีแบ่งใน VIT บ้างนี่เอาเลือดดูธนูบ้างเด้นี่เขาเล่นเป็น AGI น่าจะเน้นไปตีไวหรือเปล่า attack เขา500เขาอัพ DEX แค่นี้นะ attack เขา500แสดงว่าผมว่าเลเวลนี้น่าจะเกี่ยวละหรือเปล่าเอาอัพ DEX แค่นั้น attack 500ผมอัพ DEX ไปตั้ง50 attack ผม300ไปดูอาชีพเนี่ยโอ้ยอันนี้เขาอัพ AGI DEX luck นะน่าจะเป็นแบบว่าสายยิงอ่ะให้ติดคีด้วยอ่ะ attack 700ตีไวก็ใช้ได้อยู่ crit rate 40 45นี่ผมถือว่าเท่าที่ผมไล่ดูนี่มันทำยากมากนะค่าคีเนี่ยค่าคีคนนี้28เองแต่ค่าคีคนนี้ก็21เองคี40นี่ถือว่าทำยากมากนะไปดูอาชีพอื่นอันนี้อาชีพอะไรเนี่ยได้ on อยู่ Crusader อ่ะ Crusader ก็มี top serv อ่ะอัพเป็น strength AGI DEX luck อันนี้ก็น่าจะสายแบบสายตีอ่ะอุ้ย speed 3.3นะว่าเยอะใช้ได้นะว่าของผมนี่2 2เองอ่ะ2นิดๆอ่ะ attack 900มีโหมดแบบว่าเฮ้ย costume เขาใส่การ์ดได้ด้วยอ่ะผมว่าน่าจะมีเจาะรูเนี่ยไม่ก็สุ่มมาได้ costume ของผมใส่ได้ปะเนี่ยวะ costume ของผมใส่ไม่ได้สักอันมาส่องกันต่อ หลักๆก็จะมีแอดธนู wizard แล้วก็ดาบ blacksmith นี่นานๆจะโผล่มาดูซิไม่มีพระเลยนะ ลองดูที่ว่าจะเจอพระหรือเปล่าไม่มีเลย top 100นี่ไม่มีพระเลยนะเรามาส่องอีกสัก3คนแล้วกันนี้คนนี้เป็น Rogue ส่วนใหญ่เขาอัพค่ากันหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีใครแบบว่ามีอัพ AGI บ้าง ผมไม่รู้มันช่วยอะไรเหมือนกันนะ AGI เดวิสัทดูคนนี้เอ้ย เขาเน้นค่า DEX ว่ะ attack เขาอะไร600เออ600นี่ค่อยเยอะเท่าไหร่2 PK PK นี่อะไรน่าจะเป็นคนที่ไปฆ่าคนอื่นเยอะหรือเปล่า PK ออฟไลน์หมดเลยอ่ะนะไม่มีอะไรละแล้วมาตีบวกส่งท้ายกันหน่อย ตีบวกเลยว่า ตอนนี้อาวุธผมบวก17แล้วนะตีบวก18 35% เราใส่หมดเลย ไปเรามาดูว่ามันจะบวกยากสักแค่ไหนนะเกมเนี้ยขับสมาธิก่อน ค้างไปโอ้โหเฮ้ยนึกว่าออร่าแดงไป โอ้โห มันจะถึงไหมเนี่ย20เนี่ยไป โอ้หายก็ต้องตีบวกใช่ไหมล่ะหินนี้ก็แพงซะด้วยนะ30อัน700กว่ารูบี้อ่ะหรือว่าเราจะไปตีอย่างอื่นดีเอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปก็ได้เอานี่ก่อนไป โอ้ ซัดรัวๆซัดอีกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอเทมผมทำลายเอ้าผมไม่ได้ใส่กันแตกเหรอเอาละเอาได้นี้มาแทนโอ้โหขอบคุณมากผมกดเปลี่ยนไปอันนั้นแน่เลยแล้วก็กดกลับมาเนี่ยตะกี้ผมกดแบบเปลี่ยนอันอย่างเงี้ยแล้วพอกดกลับมาปุ๊บมันไม่ได้ติ๊กถูกตรงนี้โอ้ย โอ้โหเป็นไรครับมาขึ้นอันใหม่ก็ได้ไฟแล้วกันบวก 100% หลอกไปกันต่อบวก2 3ไป4 5นี่ยังไม่ใช้นะเราเก็บไว้ใช้ตอนสูงเนี่ย6 reset ตัวนี้เป็นได้แน่นอนขอบคุณเจ้ามาถูกทางแล้วเป็นไงล่ะเจ้ามาถูกทางแล้วไปกันต่อโอ้ยมันจะติดให้ไหมเนี่ยใช้ไหมเนี่ยใช้กันรถไปอีกใช้กันรถนี่ไม่แตกเลยนะไม่ใช้ป่ะเอาลองไม่ใช้ดูดิเมื่อกี้เราบวกตั้ง17ต้องมาเสียเอ้ยแล้วไปใช้หินนี้ด้วยหินนี้ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยหินเนี้ยไปเอ้าระเบิดโอ้ไอเทมแตกมันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเวลาสุ่ม costume ไม่เห็นได้เลยเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยชีวิต ไป 2% เนี่ย 3% 4% เมื่อกี้ 4% มันแตกนะแต่เวลาเราสุ่มนี่ 4% นี่ไม่ออกเลยนะไปชวนคุยทีเผลอ 10% เลยไปโอ้โหไปใส่เราต้องเพิ่มยา buff ก่อนละยาอะไรยา buff ยา buff มีไหมกดเพิ่มไปเพิ่มไปกดย้ายหมดมาหลังโป่งด้วยพื้นที่ถ้าไม่ได้บวก20ไม่เล่นต่อเข้าใจไหมขอบคุณเจ้ามาถูกทางแล้วนับ1 ถึง 5 1 3 4 5ไป กูเลิกเล่นอ่ะเด้ใส่เราใส่กันแหกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวได้ไปเริ่มหนึ่งใหม่ไปมันก็ลดเว้ยหินนี้จะหมดแล้วเราซื้อหินนี้เพิ่มก่อนโอ้ย400นะไม่ได้ถูกๆนะ400 ถูกทางแล้วเหรอโอ้สงสัยผมจะต้องใส่กาดรถด้วยมั้งเนี่ยไม่ถึงแล้วมั้งโอ้ไปต่อเนื่องผมว่าเสียหายเยอะอะถ้าสมมติว่าเปิดมาแล้วมันรูบี้มันไม่ได้แจกฟรีด้วยไงอันนี้คือมันแจกฟรีนะผมได้ซื้อมากระหน่ำรัวๆนะไปต้องพูดว่าไปใช่ไหมถึงจะติดเนี่ยเอาเราไม่พูดดิอยู่เฉยๆไม่เกี่ยวนี่หว่าไป พูดดีกว่านะไปโอ้โหยิ่งพูดดังก็ยิ่งติดเว้ยไปโอ้ <laughs> เฮ้ยต้องกระตุ้นด้วยเสียงเว้ยเฮ้ย13แล้วเว้ยไปโอ้โหพูดเบาไม่ได้เลยนะไปโอ้โหไปโอ้โหไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยหรือว่าเมื่อกี้มันต้องดังกว่าเดิมไปโอ้เราอยากให้มันติดเราต้องพูดว่าติดหรือเปล่าติดนี่ไงติดต่อต้องพูดว่าติดคำเดียวติด ติดเลยกันนี่จะหมดละยังไม่ขึ้น15เลยเนี่ยโอ้โหรูบี้หมดแล้วด้วยขอละ ชื่นใจเสียงที่คุ้นเคยนะไปต่อไม่เข็ดเอาหินหมดโอ้ ซื้อดิหินเราหมดแล้วเรามาบวกอย่างอื่นเล่นๆดีกว่าคลิกรัวๆปั๊บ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 เอาไม่มีเอฟเฟกต์เลยเลย7แตกไปเลยเอ้ยใช้ให้หมดอ่ะ ใช้ให้คุ้มจบละไปบวก8ทั้งตัวยังดีไปแต่หินถึงบวก8นี่หาง่ายนะผมว่า basic ทุกคนนี่ต้องบวก8อ่ะไปต่อเนื่อง ไอ้ซัด บวก8ยังยากเลยชีวิต ไป ต่อ ดีมาก เจ้ามาถูกทางแล้ว บวก8ต่อไปก็หินนี่มันหาจากไหนได้บ้างวะเนี่ยอ๋อ drop จากพวกแมงนี่นะแล้วก็รวมนี่มันรวมไงวะเนี่ยส่องหน่อยดิรวมอ๋อ3อันได้1อันนะอ๋อโอ้เซนี่เราหมดด้วยพอแล้วงั้น ชีวิตเอ้ยคนที่จะบวก ไอ้นี่มันบวก30ไปได้ไงวะมันดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอไปใส่การ์ดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอ้ยยังดีพูดอะไรต่อดีวะหาอะไรพูดต่อละกันสรุป closed beta ละกันก็โอเคอยู่มั้ง quest ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากทำทางแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแต่ผมว่ามอนมันแอบโหดไปหน่อยเนี่ยผมไปลองตีมอนให้ดูนะผมว่าสายฟรีเนี่ยอาจจะอยู่ยากนิดนึงนะเพราะว่าขนาดเนี่ยเขาแจกเพชรมาเป็นเยอะนะ closed beta เขาแจกเพชรผมมาประมาณหมื่นกว่าเพชรอะยังตีมอนแทบจะสู้ไม่ได้เลยบางช็อตถ้าไม่ได้คุมจอนี่คือตายฟรีนะการ bot นี่ก็คือ bot แบบยาหมดปุ๊บนี่คือเน่าแน่นอน แล้วมิดยาแม่งก็แพงด้วยเซนีแม่งก็หายากอีกยาแม่งก็โคตรแพงของคุณก็ต้องประมาณนึงอ่ะคุณถึงจะ bot สบายอ่ะมาตีมอนโชว์เลยอยากจะโม่ไปตีตัวนี้ไปอ่ะตอนเนี้ยเวล35เนี่ยนี่คือมาแนะนำมานะแนะนำสถานที่ล่ามอนเตอร์แนะนำมาแล้วก็จัดให้ถึงยังเนี่ยผมได้ ruby มาซื้ออะไรพวกเนี้ยมันถึงแบบมีของโหดเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป็นสายฟรีเราไม่ได้ซื้อแพ็คอะไรเงี้ยผมว่าอยู่ยากแน่นอนส่วนเรื่องใส่ของก่อน โอ้ตีบวกธนูลมอีกกูไปใส่ธนูนี้ก่อน ตีบวกอะตีบวกผมว่าต้องงบถึงประมาณนึงอะ ถ้าจะบวกเยอะๆอะไม่เอา option ตรงนี้มาล่อได้ไงแต่บวก8ได้ DEX เพิ่ม6 <laughs> ตอนแรกอวยอยู่ตอนนี้เริ่มด่าแล้วตีแตกตีบวกแตกก็เริ่มด่าละนี่อ่ะมาแนะนำให้เรามาฟาร์มตัวนี้ กดตีเลยได้ดูโดนมอนลุมเลือดไหลเป็นน้ำดูนี่คือมีคนช่วยอยู่นะเราไปที่มันอยู่คนเดียวไปจะมีคน bot อยู่อะเกียร์มันจะปิดอยู่ละนี่เลยตรงนี้น่าจะโล่งอะสมมุติเราปล่อย bot ตรงเนี้ยเนี่ยดูดิกว่าจะตีตายแต่ละตัวตีพี100เดียวถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆแล้วมอนมันมาลุมเรานี่คือเรียบร้อยนะมองเท่งเลยลองดูมอนลุมโดนลุมแล้วถ้าเราปิดมอนไม่ทันนี่ก็โดนลุมเรื่อยๆเจ็บอยู่นะผมว่าแอบหนักสำหรับสายฟรีอ่ะนี่ขนาดมีของตีบวกทั้งตัวเนี่ยมี costume ด้วย costume แบบ costume นี่ก็โหดเหมือนกันนะ ATK บวก attack speed เนี่ยก็ช่วยได้อยู่แต่ buff ยาแล้วเนี่ยอันนี้ buff ยาแล้วนะขึ้นมาตัวละเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูให้ ตัวละ 0.5% 0.05% บอสก็โอ้ตีบอสไม่ค่อยสนุกอะเวอร์ชันเนี้ยบอสมันไม่ค่อยเป็นบอสที่เราแบบ รู้จักกันอะไม่ก็มันอาจจะมีบอสที่มันเป็นบอสจริงๆอะอย่างบอสในเวอร์ชันอื่นจะเป็นพวกเอ็ดการ์พิโอนี่อะไรเงี้ยคาเคนอันนี้อะไรแมงป่องตีแมงป่องตีเห็ดยักษ์โอ้โห ชื่นใจเรื่องของกาชาล่ะสุ่มได้ปะเนี่ยไปเรามาดู rate ดิว่ามันจะดีแค่ไหน10ใบทำได้ดีนะเฮ้ยได้สีฟ้าอันนึงถ้าได้สีเขียวก็จะเป็นขอบจะเป็นสีเขียวเนี่ยถ้าจะเป็นสีขาวนี่ก็เกรดอ่อนเลยสีเขียวก็ดูดีดูดีดูดีดี ดีตรงไหนวะเนี่ยมีถึงเกรดสีม่วงแล้วเนี่ยที่เราสุ่มไป10ใบได้แค่เกรดสีฟ้าเองแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้กาชาก็ถือว่าใช้ได้ต้องมีดวงระดับหนึ่งอะถึงจะได้แบบของดีอะแต่ถ้าเล่นขำๆก็ <coughs> ถ้าไม่ได้บวก20ไม่เล่นต่ออ๋อผมพิมพ์เองนี่หว่าผมนึกว่าใครมันพิมพ์มา ต่อไปเรื่องอะไรดีอะสัตว์ขี่ก็ว่า โอเคนะถ้ามันพวกตัวแบบสวยๆน่ารักน่ารักขี่ว่าน่ารักอยู่ต่อไปอะไรดีอะ skill มันไม่ค่อยเหมือนแบบเวอร์ชันอื่นอะแม่งก็ขึ้นช้าด้วยเนี่ยอย่างสมมุติว่าปกติเราเป็น archer เนี่ยในเวอร์ชันอื่นอะมันก็จะมีพวกแบบอัพเพิ่มบวก DEX อะไอเนี่ย skill เนี้ยมันจะก็ต้องอยู่ในคลาสหนึ่งแล้วมันก็จะมี skill ที่มันเพิ่ม AGI กับเพิ่ม DEX ด้วยอันนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ skill นะ skill อะไรก็ไม่รู้ skill งงๆเปิดมาคลาส2ก็ถ้าจะไปอัพนกก็กว่าจะอัพนกได้ก็นานอยู่อะไม่ค่อยมีอะไรที่มันช่วยในสายแบบ DPS เลยส่วนใหญ่เป็นสาย skill DPS ก็จะมีแค่นี้2อันแล้วแม่ง DPS จะดูดิกูจะตีตายเลยเดี๋ยวตัวชีวิตสรุปตอนนี้เป็นคอนเทนต์ด่าเกมละ ไม่ได้รีวิวแล้ว <laughs> เฮ้ยแพ็ค <coughs> เติมเงินนะลองอดซื้อดูดินะสรุปเรื่องเลเวลช้ามากผมเล่นมาตั้งกี่วันวะเนี่ยดูดิ1 2 3 4 5 6ผมเล่นมา6วันเนี่ยเวล35เองเวลช้ามากผมก็เล่นวันละประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะช่วงแรกๆคนที่ผมเล่นวันละ 4-5 ชั่วโมงเลยวันแรกๆเวล35เองเลเวลนี่ถือว่าขึ้นช้าใช้ได้ถ้าไม่ได้แบบว่างมาเดิน quest ไล่เวลจริงๆนี่ผมว่าตามคนอื่นยากนะแล้วก็เนี่ยยิ่งเลเวลสูงๆเนี่ยมอนแม่งก็โหดมอนแม่งก็โหดถ้าสมมุติว่าเราเป็นสายฟรีเงี้ยเราอยู่ยากกว่าจะตีมอนตายอันนี้ขนาดเขาแจก ruby มาให้ผมอัพตัวละครอะไรเยอะแยะเนี่ยผมยังตีมอนนานเลยหรือว่าผมกากก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะอัพผิดตีบวกผิดอะไรก็ได้ผมอาจจะใช้เพชรผิดวิธีก็ได้มันก็เลยกากแต่ top serv เขาเพิ่งจะเวล58เองเรื่อง dungeon นะ dungeon เนี่ยว่า dungeon dungeon ก็ถือว่าโอเคมันแจกหินตีบวกมาหินกันลดกันแตกถือว่ายังดูดีอยู่มีที่หาหินตีบวก100ชั้นนี่น่าจะเป็นดันที่เป็นชั้นเป็นชั้นไปอันนี้โหดมากเลยผมเข้าไปแล้วผมตายเลยไม่ไหวสู้ไม่ได้ต่อมาเรื่องบอสก็ดูแบบกิ๊กก๊อกไปหน่อยอ่ะไม่เหมือนบอสจริงๆอ่ะ drop อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีแบบว่าอะไรดีนะไม่มีแบบของ rare บอสเนี่ยผมก็แอบงงๆอยู่ไม่ค่อยมีของ rare จากบอสเท่าไหร่ หมดแล้วมั้งประมาณนี้แหละถ้าถามว่าจะเล่นต่อไหมก็อาจจะมีมาลองเล่นดูแบบเขา closed beta เนี่ยเขาเก็บข้อมูลไปแล้วว่าอันไหนมันยากมันง่ายเขาว่าอาจจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเปิดมาก็อาจจะน่าเล่นมากขึ้นกูจะจบยังไงวะเนี่ย ฝากช่องทาง stream แล้วกันถ้ามันเปิด เกมมันเปิดมาเดี๋ยวผมมา stream ถ้าใครยังขาดเพื่อนเล่นเนี้ยเล่นคนเดียวเหงาๆเนี่ยก็เปิด stream ผมเล่นไปด้วยกันได้ลงเซิร์ฟใหม่เดี๋ยวผมก็ไป ไล่ดูคนอื่นเอาว่าจะลงเซิร์ฟไหนกันนะจบตัดจบง่ายๆ